โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้น ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่
สอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินครับจากสมาชิกคนคอเดียวกันว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันสักทีไม่ต้องคอยอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าคนค้นคนขอนัดสมาชิกคนคอเดียวกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่อาคารถกลพระเกียรติสวนหลวงรเก้าฝั่งประตูดาวเรืองนะครับจะได้มีโอกาสรู้จักกันพบปะพูดคุยสังสรรค์รวมทั้งแลกเปลี่ยนทัศนะกันจะได้นำข้อคิดดีๆมาใช้ในการดำเนินรายการของเราต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับในรอบเดือนที่ผ่านมาชื่อของยายไฮขันจันทากับการต่อสู้อันยาวนานก็ปรากฏขึ้นในกระแสสังคมหลายคนบอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ครับเพราะว่าน้อยครั้งนักที่คนระดับรากหญ้าจะสามารถทวงสิทธิ์ทวงเสียงจนได้ชัยชนะ แต่กว่าที่ชัยชนะจะเป็นที่ปรากฏหญิงชราผู้นี้ผ่านโศกนาฏกรรมชีวิตมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนและคนค้นคนคืนนี้จะเป็นบันทึกหน้าสุดท้ายของการต่อสู้ที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันกว่าที่ชัยชนะของคนเล็กๆจะมาถึง
ในช่วงต้นฤดูร้อนราวเดือนมีนาคม ในขณะที่ผู้คนส่วนใหญ่กำลังเฝ้ามองถึงตัวเลขอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เฝ้ามองถึงตัวเลขการขึ้นลงของดัชนีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ช่วยชี้เป็นชี้ตายความเป็นไป ของคนในประเทศนี้ ที่บ้านโนนตาลกิ่งอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี มีหญิงชราคนหนึ่ง ผมขาวโพลนวัย เจ็ดสิบหก ปี ได้ตัดสินใจออกจากบ้านและทิ้งครอบครัว เพื่อมาปลูกกระท่อมเพิงพักหลังเล็กๆ ที่สันฝายที่อ่างเก็บน้ำห้วยละห้า และใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง บางคนบอกว่านี่คือความพยายามอีกครั้งหนึ่งในจำนวนนับพันนับหมื่นครั้งของหญิงชราผู้นี้ในการที่จะเรียกร้องสิทธิความชอบธรรมกลับคืนมา ในขณะที่บางคนบอกว่านี่คือการกระทำของชาวนาหัวหมอคนหนึ่ง ที่ไม่รู้จักการเสียสละเพื่อคนส่วนใหญ่ แต่ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรก็ตาม สำหรับหญิงชราผู้นี้ การมาปลูกเพิงพักเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ อาจจะเป็นบทสรุปสุดท้ายของการต่อสู้ที่ยาวนานมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี ใต้ผืนน้ำนี้นะครับคือผืนดินที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกชีวิตที่ตกทอดมาตั้งแต่คนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่จนกระทั่งมาถึงมือของหญิงชราผู้นี้และเธอได้ใช้ผืนดินผืนนี้ เป็นที่ดินทำกินสำหรับเลี้ยงดูลูกหลานมาค่อนชีวิต แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ต้องสูญเสียที่ดินมรดกชีวิตผืนนี้ไปให้กับโครงการพัฒนาของภาครัฐอย่างไม่เป็นธรรม และนับตั้งแต่นั้นโศกนาฏกรรมของชีวิตครอบครัวชาวนาครอบครัวนี้ก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมๆกับการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวยาวนานมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี
เราจะไปทำที่ไหนถ้าเราไม่มีนาเราก็เอานาเราคืน นาเรามีอยู่ไม่ให้เรามีนา
คนค้นคนค่ำคืนนี้คงไม่ใช่เพียงแค่การนำเสนอบทบันทึกการต่อสู้อันยาวนานตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีของหญิงชราผู้นี้เท่านั้น แต่นี่อาจจะเป็นภาพจำลองของการล่มสลายของครอบครัวชาวนาที่ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติอีกครอบครัวหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีของการต่อสู้เพื่อทวงถามสิทธิและความชอบธรรมจากภาครัฐ หญิงชราผู้นี้เผชิญอะไรกลับมาบ้างในวันที่สังคมมักใช้ความเชื่อเป็นเครื่องมือตัดสินมากกว่าความจริง ในวันที่เสียงส่วนใหญ่มักจะละเลยเสียงส่วนน้อย ติดตามโศกนาฏกรรมและการต่อสู้ของครอบครัวชาวนาครอบครัวนี้ได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้